ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเข้มครูผู้ช่วยพอดแคสต์ที่จะทำให้คุณได้บรรจุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาสำคัญสำคัญกันนะคะ จากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ค่ะ
ครับผม
ซึ่งฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่ 20 แล้วนะคะ ประกาศใช้เมื่อ 6 เมษายน 2560 ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้เราจะเน้นในส่วนที่เกี่ยวกับการศึกษา ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยนะคะ
ใช่ครับสำคัญจริง ๆ ครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถือเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเลยนะครับ ตามที่ระบุไว้ในมาตรา 5
ค่ะ กฎหมายสูงสุด
ครับ แล้วก็เป็นตัววางกรอบการทำงานต่างๆ ของรัฐ แล้วก็ยังกำหนดเรื่องสิทธิ เรื่องหน้าที่ที่เกี่ยวกับการศึกษาไว้อย่างค่อนข้างชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีประเด็นไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อน หลักการพื้นฐานสำคัญสำคัญก่อนดีไหมคะ
ได้เลยครับ ถ้าเริ่มจากภาพรวมก็ต้องเริ่มที่หมวด 1 บททั่วไปก่อนเลยครับ
ค่ะ หมวดหนึ่ง
หัวใจสำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมีมาตรา 1 กับมาตรา 2 ที่ยืนยันว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว จะแบ่งแยกไม่ได้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันนี้คือหลักการใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วอำนาจธิปไตยก็มาจากปวงชนชาวไทย อันนี้ตามมาตรา 3
อำนาจเป็นของประชาชนนะคะ
ครับผม และที่สำคัญมาก ๆ อีกมาตราในหมวดนี้คือมาตรา 4 ครับ ที่รับรองเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และก็ความเสมอภาคของบุคคล
ศักดิ์ศรี สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค
ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นเหมือนฐานรากสำคัญเลย ของการคุ้มครองสิทธิอื่น ๆ รวมถึงสิทธิทางการศึกษาด้วยครับ
พอพูดถึงสิทธิปุ๊บ ก็ต้องขยับมาดูกันที่หมวด 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หมวดนี้ก็ว่าด้วยสิทธิโดยตรง
มีส่วนไหนที่เชื่อมโยงกับการศึกษาแบบชัดๆ บ้างคะในหมวดนี้
จุดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยเนี่ยคือมาตรา 27 ครับ
มาตรา 27
ครับ ที่ระบุว่าบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย แล้วก็ชายหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน
อ๋อ ความเท่าเทียม
ใช่ครับ หลักการเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียมเนี่ยสำคัญมากต่อการสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษา ไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีมาตรา 25 ที่ให้หลักการกว้างๆไว้นะครับว่า บุคคลเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพ ตราบเท่าที่การใช้สิทธินั้น ไม่ไปกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดี แล้วก็ไม่ไปละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น
ก็คือเป็นกรอบของการใช้สิทธิเสรีภาพโดยรวมนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นการวางขอบเขตไว้
ทีนี้พอเรามีสิทธิแล้วมันก็ต้องมีเรื่องของหน้าที่ควบคู่กันไปเสมอ ในหมวด 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทย อันนี้ก็มีเรื่องการศึกษาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีอยู่ด้วย ชัดเจนเลยครับในมาตรา 50 ครับ
มาตรา 50
ในมาตรา 50 เนี่ยจะระบุหน้าที่ของปวงชนชาวไทยไว้หลายอย่าง แต่ที่เกี่ยวกับเราโดยตรงเลยคือวงเล็บ 4 ครับ
4 นะคะ ว่ายังไงคะ
กำหนดว่าเป็นหน้าที่ของบุคคลที่ต้องการเข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ
อ๋อ ต้องเข้ารับการศึกษาภาคบังคับเป็นหน้าที่เลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นหน้าที่ไม่ใช่แค่สิทธิแล้วนะครับ คือต้องทำ
ค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วในฝั่งของรัฐล่ะคะ รัฐมีหน้าที่เกี่ยวกับการศึกษาอย่างไรบ้าง ดูเหมือนประเด็นนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะไปเป็นครู
สำคัญมากจริงๆครับ ตรงนี้ต้องเน้นเลย คือหมวด 5 หน้าที่ของรัฐ
ค่ะ หมวด 5
ในหมวดนี้เนี่ยมาตราที่ต้องจำให้แม่นๆเลยนะครับ คือมาตรา 54
มาตรา 54 นะคะ
ครับผม มาตรานี้ระบุชัดเจนว่า รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา 12 ปี
12 ปี
ครับ ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ อย่างมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย
โห ครบเลยนะคะ 12 ปีก่อนวัยเรียนถึงจบภาคบังคับ ต้องมีคุณภาพและต้องไม่เก็บค่าใช้จ่าย
ถูกต้องครับ keyword สำคัญคือ 12 ปี กับมีคุณภาพแล้วก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายเนี่ยแหละครับที่ต้องจำ
การเน้นคำว่าคุณภาพนี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยการวัดผลหรือการทำให้เกิดขึ้นจริงอย่างเท่าเทียมกันทั่วประเทศ ก็น่าจะเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เป็นความท้าทายสำคัญเลยครับ เรื่องคุณภาพเนี่ย แต่รัฐธรรมนูญก็กำหนดเป็นหน้าที่ของรัฐไว้แล้ว
ค่ะ แล้วในหมวด 5 นี้มีมาตราอื่นอีกไหมคะ ที่เกี่ยวกับหน้าที่รัฐด้านการเรียนรู้การศึกษา
มีครับ มีอีกมาตราที่น่าสนใจ คือมาตรา 57 ครับ
57
ครับ มาตรา 57 วงเล็บ 1 กำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต้องอนุรักษ์ ฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของชาติ แล้วก็จัดให้มีพื้นที่สาธารณะสำหรับกิจกรรมเหล่านี้ด้วย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนหรือเชื่อมโยงกับชุมชนได้นะคะ
ใช่ครับ เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ในอีกมิติหนึ่ง นอกเหนือจากการศึกษาในระบบโดยตรง
เข้าใจค่ะ ต่อไปก็เป็นหมวด 6 แนวนโยบายแห่งรัฐใช่ไหมคะ หมวดนี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องหรือส่งเสริมการศึกษาบ้างคะ
ครับ ในหมวด 6 แนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ยก็มีหลายมาตราที่ส่งผลต่อการศึกษา ถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องการศึกษาโดยตรง แต่เป็นนโยบายสนับสนุนครับ
อย่างเช่นมาตราไหนบ้างคะ
อย่างเช่นมาตรา 65 ครับ เรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
อ๋อ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ครับ ที่เป็นกรอบการพัฒนาประเทศระยะยาวในด้านต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าต้องครอบคลุมด้านการศึกษาด้วย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรา 69 ที่รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม
อันนี้ก็เกี่ยวกับการสร้างความรู้ใหม่
ใช่ครับ ซึ่งสำคัญต่อการพัฒนาการศึกษาในระดับสูง แล้วก็การพัฒนาประเทศโดยรวมด้วย
ๆ มีอีกไหมคะ
มีครับ มาตรา 71 เรื่องการส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี รวมถึงการส่งเสริมกีฬา
สุขภาพกับการเรียนรู้ก็ไปด้วยกันนะคะ
ครับ เด็กสุขภาพดีก็เรียนรู้ได้ดีขึ้น หรือแม้แต่มาตรา 78 ครับ ที่รัฐพึงส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันนี้ก็เป็นการศึกษาเพื่อความเป็นพลเมือง
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ล้วนมีส่วนสร้างสภาพแวดล้อมหรือระบบนิเวศ ที่เอื้อต่อการพัฒนาการศึกษาทั้งนั้นเลยครับ
เห็นภาพเลยค่ะว่ามันเชื่อมโยงกันไปหมด ทีนี้อีกประเด็นที่สำคัญในโครงสร้างการบริหารบ้านเมืองเราก็คือเรื่องการกระจายอำนาจ บทบาทของท้องถิ่นล่ะคะ มีระบุเรื่องการศึกษาไว้ไหมคะ
มีครับ ชัดเจนเลย อยู่ในหมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่น
หมวด 14 นะคะ
ครับ ในมาตรา 250 เนี่ยกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่และอำนาจ ในการดูแลจัดทำบริการสาธารณะ และกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น ตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งรวมถึงการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาอบรม ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นด้วย
อ๋อ หมายความว่าอปทก็มีบทบาทในการสนับสนุนการศึกษาในพื้นที่ตัวเองด้วย
ใช่ครับ เป็นการทำงานร่วมกันกับส่วนกลาง เพื่อให้การจัดการศึกษาเข้าถึงประชาชนในท้องถิ่นได้ดีขึ้น
ค่ะค่ะ และสุดท้ายเลยที่ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายใหญ่ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือเรื่องการปฏิรูปประเทศในหมวด 16 การปฏิรูปประเทศ อันนี้การศึกษาถูกพูดถึงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ชัดเจนมากครับ ในหมวดนี้เนี่ยมาตรา 257 จะกำหนดเป้าหมายของการปฏิรูปไว้ว่า ต้องทำให้ประเทศมีความสงบเรียบร้อย เกิดความสามัคคี สังคมเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ เป้าหมายหลัก
ครับ แล้วพอมาถึงมาตรา 258 ก็ระบุเลยว่า การปฏิรูปประเทศตามมาตรา 257 เนี่ย อย่างน้อยต้องดำเนินการในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ แล้วก็ไล่มาเลยครับ ด้านการเมือง การบริหารราชการแผ่นดิน กฎหมาย กระบวนการยุติธรรม แล้วก็มีด้านการศึกษาอยู่ในวงเล็บ 5 ครับ
ๆ 5
อยู่ในลิสต์ที่ต้องปฏิรูปเลย
ใช่ครับ แสดงให้เห็นเลยว่าการปรับปรุงพัฒนาระบบการศึกษาเนี่ยถือเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนของประเทศ ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลยค่ะ
โอ้ฟังดูแล้วมีหลายมาตรามากๆเลยนะครับ ที่ เกี่ยวข้องกับการศึกษาทั้งทางตรงและทางอ้อมเลย
ค่ะผม ทีนี้ สำหรับน้องๆ หรือคุณผู้ฟังที่กำลังเตรียมตัวสอบเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันเยอะจังเลย พอจะมีเทคนิคช่วยจำหรือว่าวิธีการจัดกลุ่มให้มันเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นไหมคะ
ได้ครับ ลองจัดกลุ่มแบบนี้ดูอาจจะช่วยให้จำง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มสิทธิและความเสมอภาค อันนี้ก็นึกถึงมาตรา 4 เรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มาตรา 25 เรื่องขอบเขตการใช้สิทธิ แล้วก็มาตรา 27 เรื่องความเสมอภาคชายหญิงเท่าเทียมกัน
ค่ะ
กลุ่มสิทธิ
กลุ่มที่ 2 กลุ่มหน้าที่พลเมือง อันนี้จำง่ายๆเลยคือมาตรา 50/4 ที่บอกว่าต้องเข้ารับการศึกษาภาคบังคับ
หน้าที่ของเราทุกคน
ค่ะ
กลุ่มที่ 3 อันนี้ดอกจันไว้เลย กลุ่มหน้าที่รัฐด้านการศึกษา อันนี้สำคัญมาก
ค่ะสำคัญมาก
ก็คือมาตรา 54 เรื่อง 12 ปี ฟรี มีคุณภาพ กับมาตรา 57 ที่ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะจำเลข 12 ปีกับคุณภาพ
ใช่ครับ กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มนโยบายสนับสนุน ก็จะเป็นพวกมาตราในหมวด 6 ที่เราคุยกันไป เช่นมาตรา 65 ยุทธศาสตร์ชาติ มาตรา 69 วิจัยนวัตกรรม มาตรา 71 สุขภาพการกีฬา แล้วก็มาตรา 78 ประชาธิปไตย
นโยบายส่งเสริมต่างๆ
ครับผม กลุ่มที่ 5 กลุ่มบทบาทท้องถิ่นก็คือ มาตรา 250 ที่ให้อำนาจอปทส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา
ท้องถิ่นช่วยจัดการศึกษา
และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 6 กลุ่มเป้าหมายการปฏิรูป ก็คือมาตรา 257 ที่เป็นเป้าหมายรวม กับมาตรา 258 5 พาร์ทที่ระบุชัดๆ ว่าต้องปฏิรูปด้านการศึกษา
ค่ะ ปฏิรูปการศึกษา
พอเราจัดกลุ่มแบบนี้ และพยายามเชื่อมโยงดูว่าแต่ละกลุ่มมันสัมพันธ์กันยังไง มันก็จะช่วยให้เห็น โครงสร้างภาพรวมที่รัฐธรรมนูญพูดถึงเรื่องการศึกษาได้ชัดเจนขึ้นครับผม
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ พอจัดกลุ่มแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ สรุปได้เลยนะคะว่า รัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ย ให้ความสำคัญกับการศึกษาในหลายมิติมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่กำหนดเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน เป็นหน้าที่ของพลเมืองทุกคน แล้วก็เป็นหน้าที่หลัก เป็นแนวนโยบายสำคัญของรัฐด้วย แล้วก็ยังให้ท้องถิ่นมีบทบาท ไปจนถึงกำหนดให้เป็นเป้าหมายหลักอันหนึ่งในการปฏิรูปประเทศเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การที่ระบุในมาตรา 54 ว่ารัฐต้องจัดการศึกษา 12 ปี อย่างมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย
ค่ะ เน้นย้ำตรงนี้
ครับ และการกำหนดในมาตรา 2558 ว่าการศึกษาเป็นด้านหนึ่งที่ต้องปฏิรูปเนี่ยถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลย ที่สะท้อนความคาดหวังของสังคม ที่มีต่อระบบการศึกษาของไทยนะครับ
ค่ะ
การทำความเข้าใจบทบัญญัติเหล่านี้ก็เลยจำเป็นมากๆสำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยครับ
จริงค่ะ แล้วก็การเข้าใจบริบทเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เพื่อการสอบอย่างเดียวนะคะ แต่ยังช่วยให้เราในฐานะคนที่จะเข้าไปอยู่ในวงการการศึกษา หรือคนที่สนใจเนี่ยได้เข้าใจทิศทาง กรอบการทำงานด้านการศึกษาของประเทศในภาพรวมด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็ไหนๆเราคุยกันถึงประเด็นเรื่องคุณภาพในมาตรา 54 กันไปบ้างแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นความท้าทายครับ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายชวนคิดต่อยอดไปอีกสักนิดนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือในเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยรับรองการศึกษาที่ต้องมีคุณภาพและต้องเท่าเทียม ไม่เก็บค่าใช้จ่ายสำหรับเด็กทุกคน 12 ปี
ค่ะ
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย เราจะมีกลไกหรือมีตัวชี้วัดอะไร ที่จะสามารถสร้างความมั่นใจได้จริง ๆ ครับว่า เด็กทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในเมือง อยู่ในชนบท อยู่บนดอย หรืออยู่พื้นที่ห่างไกลแค่ไหนเนี่ย
อืม
จะสามารถเข้าถึงคุณภาพการศึกษาที่รัฐธรรมนูญมุ่งหวังไว้นี้ ได้อย่างแท้จริงแล้วก็เสมอภาคกันทุกคน
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะคะ
ครับ นี่เป็นโจทย์ใหญ่เลยครับ ที่เราทุกคนในสังคม โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบาย และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา คงต้องช่วยกันขบคิด แล้วก็หาทางทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ต่อไปครับผม
ค่ะ ก็เป็นประเด็นให้เราได้กลับไปคิดต่อกันนะคะสำหรับวันนี้ข้อมูลเรื่องรัฐธรรมนูญกับการศึกษาที่เราคุยกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคุณผู้ฟัง โดยเฉพาะผู้ที่เตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยนะคะ
ครับผม ยินดีครับ